บทที่สามสิบห้า รอดพ้นเงื้อมมือมัจจุราช อุโมงค์ใต้ดินกว้างขวางเพียงให้คนหมอบกายได้ยามนี้น้ำเก่งวิเต่าจึงสำนึกว่าหากนำพาชายชราร่วมทางมานับเป็นเรื่องลำบากยากเย็นจริงๆเส้นทางอุโมงค์คดเคี้ยวเลี้ยวลดคาดว่าเป็นชายชราขุดเจาะขึ้นตามทำเลของสถานที่เพียงอาศัยสองมือและก้อนหินแหลมขุดอุโมงค์ยาวร้อยกว่าวา ความลำบากยากเย็น เป็นที่คาดคำนวณได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเป็นชายชราผู้สูญเสียพลังฝีมือ การขุดเจาะอุโมงค์ใช้เวลาถึงสิบปี เมื่อทางอุโมงค์เสร็จสิ้น ชายชราร่อแร่ใกล้ตาย ตัวเองกลับเป็นผู้ได้รับประโยชน์ สถานที่บางแห่งถูกดินโคลนร่วงลงมาปิดตัน ต้องค่อยๆกอบโกยไปเนื่องจากชายอุโมงค์ยาวเหยียด ปากทางยังไม่ทลายปรุโปร่งอากาศจึงอ่อนจางยิ่ง ด้วยระดับฝีมือเช่นตนยังรู้สึกลมหายใจติดขัดลำบาก มิทราบผ่านไปเนิ่นนานเท่าใด แต่นับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานยิ่ง ในที่สุดก็บรรลุถึงที่หมายปลายทาง สถานที่นี้ขุดเป็นโพรงใหญ่แห่งหนึ่ง ผู้คนสามารถยืดกายยืนตรงทั้งยังขยับหมุนกายได้ด้วย นำเก่งยี่เต่าระบายลมหายใจยาวๆ ขบคิดขึ้นหากทลายดินออกไปจะประสบเหตุการณ์อะไรเบื้องนอกมีสภาพการอย่างไร นำเก่งยี่เต่าดึงกระบี่เหล็กกงสุนออกมาทิ่มทะลวงพื้นดินเบื้องบนเรือนร่างลอยตัวขึ้นสูงพร้อมกับดินที่ร่วงพร่างพรูลงมา ดินที่ร่วงพรูลงมาใหม่กองสุมอยู่แทบเท้าบนร่างกายน้ำเก่งยี่เต่าแปดเปื้อนดินโคลนมอมแมม แต่กระบี่เหล็กยังคงทะลวงขึ้นไปไม่หยุดยั้ง ดินโคลนก้อนหนึ่งร่วงละลิ้วใส่ศีรษะกระแทกจนน้ำเก่งยี่เต่าตาลายพร่างพรายพริ้มตาหกปากกลั้นลมหายใจไม่ให้เศษดินเข้าสู่ร่างกายแสงสว่างลำหนึ่งสาดพุ่งเข้ามาในโพรง นำเก่งวิเต่าปลาปลื้มลิงโลดแถบคมคลังสะกิดเท้าเล็กน้อยร่างพุ่งทะยานขึ้นไปทันทีเบื้องหน้าสายตาเป็นป่านาทึบแห่งหนึ่งแสงจันทราสีเงินยวงสาดตลอดพุ่มไม้ลงมาทุกสรรพสิ่ง ตกอยู่ในความเงียบสงัดนี่เป็นสถานที่ใดหลุดพ้นจากอาณาเขตสำนักนางพญาแดงแล้วหรือไม่ นำเก่งวิเต่าระงับสติ เพ่งสายตามองไปยังด้านหลัง สามารถเห็นเงาตึกตะคุ่มเลือนราง ที่ห่างไปห้าสิบวาเป็นขุนเขาสูงตระหง่านเทียมเมฆ แสดงว่าสำนักนางพญาแดง ก็ตั้งอยู่ภายในหุบเขาและตึกรามบ้านช่องอาศัยพันพฤกษาปกปิดอำพรางหากไม่ใช่เผชิญเหตุการณ์ด้วยตนเอง ไม่มีทางพบเห็นดินแดนนี้ได้คิดไม่ถึงว่าหลังยอดเขาทรงสวง ถึงกับมีค่ายสำนักหนึ่งก็ร่างสร้างฐานไว้ นี่แสดงว่าเสี่ยวหลินยีอันเป็นผู้นำของวงนักเลงจมอยู่ในสภาพสุดโทรมไม่เช่นนั้น ไหนเลยจะปล่อยให้คน ส่งเสียงกรนอยู่ข้างเตียงนอนดูท่าทีตัวเองยังอยู่ในอาณาบริเวณของสำนักนางพญาแดง ฝ่ายตรงข้ามหากพบว่าตนเองหนีรอดมาได้จะใช้วิธีการใดจัดการต่อชายชราท่านนั้นทันใดนั้นแววเสียงตวาดเจ้ยเจ้าดังมาว่าผู้ใดก็เรอบอกรหัสมา นำเก่งวิเต่าสถานใจอย่างรุนแรงขณะลังเลไปวูบดาวรุณีชุดแดงสองนางก็คุกคามถึงเบื้องหน้าแล้วหนึ่งในสองอุทานว่าโอ้ท่านดาวรุณีอีกนางหนึ่งร้องว่าส่งสัญญาณภัยด่วนนำเก่งวิเต่าทราบดีว่าไม่มีหนทางอื่นอีกแล้วตนไม่อาจปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามส่งสัญญาณภัยไปไม่เช่นนั้นตัวเองน่ากลัวยากจะหนีรอดพ้นและผู้ประสบชะตากรรมก่อนย่อมเป็นชายชราท่านนั้น พอได้คิดเช่นนั้นพลันดีดปราดโถมใส่ดาวรุณีที่อยู่ใกล้กายกว่าถ้าโถมกายนี้คล้ายกับประกายไฟแลบพุ่งทั้งทุ่มเทอย่างสุดกำลัง มุ่งหวังว่าจู่โจมไปคราเดียวก็ประสบผลฝ่ามือขวานำเก่งวิเต่าสะบัดฟาดฉาดไปในเสียงครางอันเจ็บปวด ดารุณีนางนั้นล้มฟุบลงไป ในขณะเดียวกันฝ่ามือผุดพองของดารุณีอีกนางหนึ่งประทับมายังกลางหลังนำเก่งวิเต่า ระดับความเร็วยามลงมือของนางเป็นที่น่าแตกตื่นสถานขวัญนำเก่งยุ้ยเต่าโซซัดโซเซไปด้านข้าง ช่วยสภาวะพุ่งพลังดัชนีเป็นเส้นสายยาวเหยียด ตีโต้กลับไปดังสายฟ้าไม้ตายชนีมิว่าผู้ใดก็ยากจะลบเลี่ยงผลเสียงครางดังตามติดมาแต่รุณีนั้นหัวไหล่ถูกพลังดัชนีพุ่งใส่ชายร่างงนเงียนไปมาแต่แล้วร่างงอนแอนยังดีดปราดขึ้นได้ นำเก่งวิเต่าพอพุ่งพลังดัชนีไปก็หันขวับกลับมาแพ้พุ่งพลังดัชนีติดตามไปอีกสามสายร่างที่ดีดขึ้นของดารุณีนั้นพันร่วงฟาดลงจากกลางอากาศดารุณีที่ถูกฟาดล้มลงแต่แรกคาดว่าเพียงรับบาดเจ็บเล็กน้อย ร่างพลันกลือกลิ้งถอยปราดไปสองวา นำเก่งยี่เต่าหมุนกายกลับถาโถมเข้าใส่ ดารุณีนางนั้นทั้งที่ยังไม่ทันทรงกายขึ้นก็ตวัดฝ่ามือโบกและเห็นประกายวาวับสายหนึ่ง สัตว์พุ่งใส่นำเก่งยี่เต่า ทั้งสองฝ่ายล้วนใช้สภาวะฉับไวนำเก่งยี่เต่าแม้จะมีปฏิกิริยาว่องไวกว่านี้ก็มิสามารถหลบหลีกทันท่วงทีชึกได้ยินเสียงดังหนักๆประกายสายนั้นกระดอนกลับร่วงหล่นลงสู่พื้นกลับเป็นมีดสั้นเล่มหนึ่งแต่รุณีนางนั้นแตกตื่นจนควันนี้ดีฟอหรือนักศึกษาอมตะฝึกปรือฝีมือ จนบรรลุถึงขั้นเทวราชคงกระพันไม่เช่นนั้นมีดสั้นไฉนไม่อาจปักตรึงเข้าไปในทรวงอก นำเก่งวิเต่าล่อชมเชยในวาสนาตัวเอง นับว่าผู้ศิษย์ใหญ่ไม่ฟ้าได้ช่วยชีวิตของตนอีกครั้งหนึ่ง และช่วยโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามตะลึงลานไปชั่ววูบคงพลังดัชนีอันแกล้งกล้าวออกไปอีก ดารุณีนั้นสถานเหือกร่างไม่อาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอีกขวบประกายสีแสดสายหนึ่งพันกรีดฟ้าอากาศขึ้นไปที่แท้ดารุณีผู้รับบาดเจ็บอีกนางหนึ่งส่งสัญญาณภัยไปแล้วนำเก่งยี่เต่าคบคิดอย่างว่องไว ในที่สุดตัดสินใจว่าสมควรจากไปแต่เนิ่นๆประเสริฐสุด ดังนั้นนำเก่งยี่เต่าทุ่มเทวิชาตัวเบาวิ่งตะบึงไปยังทิศทางด้านตรงข้ามกับสำนักนางพญาแดงทวงท่าคล้ายดังค้างข่าวโฉบผ่านม่านวิกาล เพิ่งโลดแล่นไปสิบวาเงาร่างสองสายพลันทลันมาจากสองฝากข้างหนึ่งในสองตวัดมือบุกกระบี่ยาวเล่มหนึ่งก็กรีดปาดมานำเกียงยุยเต่าไม่ปรารถนาพัวพันให้มากความ ยกสันมือฟันขึ้นเฉียงเฉียงกระแสพลังอ่อนจนสายหนึ่งทะลักทลายไปกระบี่ที่กรีดมา พลันเบนเบือนไปอีกด้านข้างอย่างเสียหลัก พร้อมกันนั้นฝ่ามืออีกข้างหนึ่งของน้ำเก่งวิเต่าผลักกระแทกไปด้านข้างผู้ขัดขวางอีกนางหนึ่ง ถูกคุกคามจนถอยกรูดกรูดไปด้านหลังพริบตานั้นร่างของน้ำเก่งวิเต่าเงื้อเลี้ยวผ่านไปดุจวิญญาณพูดพรายแต่รายทางเบื้องหน้าน้ำเก่งวิเต่า ต้องเผชิญกับการสกัดขัดขวางทุกๆระยะสิบวาแต่ทว่าไม่มีผู้ใดขวางตนเองได้เกาทันอัคคีถูกซัดขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ขาดระยะทั่วทั้งหุบเขาคล้ายดังสั่นไหวคลอนแคลนขึ้นมาเนื่องจากเป็นยามวิกาลดึกดื่นกอบกับวิชาท่าร่างที่ว่องไวปราดเปรียวของน้ำเก่งยุ้ยเต่า ช่วยให้ตนหลุดพ้นจากการซุ่มจู่โจมออกมานอกหุบเขาได้นำเก่งวิเต่าสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งทิศทางไม่หยุดยั้ง ลดเลี้ยวไปมาจนฝ่ายตรงข้ามคาดคะเนเส้นทางของตนไม่ถูกสุดท้ายนำเก่งวิเต่าขึ้นสู่ยอดเขาสูงลูกหนึ่ง จดจำทำเลของสถานที่เอาไว้ จากนั้นมุ่งหน้าไปยังวัดเซี่ยวหลินยีซึ่งก่อสร้างอยู่ทางยอดเขาด้านหน้าเยี่ยงนี้เป็นแผนเดินทางที่คนของสำนักนางพญาแดงคาดคิดไม่ถึง จริงดังคาดหมายตลอดรายทาง ล้วนไม่ประสบพบเห็นผู้ไล่ล่าติดตามระหว่างยอดเขาหน้าและหลังมิได้ตัดทางหลวงทอดติดต่อล้วนเป็นเขาเขินเนินสไลเปี่ยมพยันตรายธรรมชาติ หากไม่ใช่นำเก่งวิเต่าเปลี่ยนเป็นคนอื่น นับว่ายากจะผ่านได้ ในยามรุ่งสางนำเก่งวิเต่ามาถึงยอดเขาลูกที่ตั้งตระหง่านตรงข้ามกับยอดเขาเซี่ยวสิกหง ตนได้หยุดยั้งลงพักผ่อน หวนนึกถึงชะตากรรมในรายวันนี้คล้ายดังตกอยู่ในฝันร้ายเตือนหนึ่ง แสงอุทัยอาบไหลพื้นพระสุธาหวนนึกถึงชายชราในคุกศิลา มีชีวิตอยู่ในซีกโลกที่ไม่อาจเห็นแสงตะวัน ฝ่ายตรงข้ามคงพบว่ามันช่วยเหลือตนนี้รอดมา พวกนางจะจัดการต่อท่านอย่างไรท่านเป็นสามีประมุขสำนักนางพญาแดงกลับจองจำท่านไว้ถึงสิบปีสำนักนี้นับว่าชั่วช้าสามารถน่าพลันพรึงนัก ตนเองหากทกรับเป็นเคยประมุขสำนักนางพญาแดงรุ่นปัจจุบัน ผลบั้นปลายอาจบางทีเป็นเช่นชายชราท่านนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ดรุณีคลุมหน้าชุดแดง ผู้กำลังจะรับตำแหน่งสำนักนางพญาแดง สมควรเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชายชราความผูกพันระหว่างสามีภรรยาบิดากับบุตรล้วนถูกทำลายสิ้น นับเป็นที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อน สือแปะเยี่ยห่อเสียงงวมบุญเจียว มีรอดจากห่วงอันตรายจริงๆหรือ ในเมื่อเข้าสู่สำนักนางพญาแดงมิเคยมีผู้ใดรอดชีวิตกลับออกไปได้ สือแปะจะได้รับการปลดปล่อยหรือพอฉุกคิดเช่นนั้น อดร้อนรุ่มใจไม่ได้สมควรออกจากเขตเทือกเขาสงสัวสืบเสาหาร่องรอยของสือแปะ ดังนั้นไม่คิดพักผ่อนต่อไป ยืดกายขึ้นวิ่งตะเบิงลงจากเขา มุ่งไปยังยอดเขาเซียวซิกหง จากนั้นก็จะถึงตัวเมือง แล้วนับว่าทุนเวลาได้แน่นอน ครูย้ายให้หลังมาถึงเชิงเขาเซียวซิกหง อดเงยหน้ามองไปยังประตูวัดเซียวหลิงยี โดยไร้เจตนามิได้การมองครานี้ทำให้นำเก่งวิเต่า ใจสถานหวั่นไหวและเห็นผู้เฝ้ารักษาประตูวัด หาใช่หลวงจีนเซี่ยวหลิงยีหากแต่เป็นบุรุษชุดดำกลุ่มหนึ่งปกเสื้อล้วนถักรูปมังกรทองเด่นชัดถนัดตา นำเก่งวิเต่าล่อประโรงในใจ พักมังกรทองรุกรานสำนักเซี่ยวหลิมอีกคราแล้ว นำเก่งวิเต่ามาดแมนอาฆาตแค้นพักมังกรทองอย่างลึกซึ้งและซือแป๊ะก็มีความสัมพันธ์กับวัดเซี่ยวหลิมยี อีกประการเพียงเพราะคำคุณธรรม เรื่องนี้มิอาจไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวนำเก่งวิเต่าพันหันกายพุ่งปราดไปยังประตูวัด ผู้ใดหยุดไว้ท่ามกลางเสียงตวาดว่านักสู้มังกรทองเจ็ดแปดคนยืนเรียงรายขวางอยู่หน้าประตูวัด นำเก่งวิเต่าชะงักเท้าลง ที่ปรากฏแก่สายตาเป็นลำดับแรกคือซากศพหลวงจีนสีซากประกายตาอันเกลี้ยวกราดอำมหิตของนำเก่งวิเต่า จึงกวาดไปยังกลุ่มนักสู้มังกรทองนักศึกษาอมตะในกลุ่มนักสู้มีคนส่งเสียงอุทานขึ้น ที่ลงเรือล้วนมีสีหน้าแปลเปลี่ยนไปถดถอยไปด้านหลังอย่างลืมตัวเสียงเปลืองพลันดัง นำเก่งวิเต่าตะปบกระบี่เหล็กกงสุนออกมาตำนานอันโชคเลือดปรากฏขึ้นสู่ห้วงสมองสาพันธรรมรงธรรมถูกเลือดลาง บิดามารดาและศิษย์หลายร้อยคน ประสบภัยอย่างอนาถบิดาบุญธรรมโง่หึงสลับบุตรช่วยกำพร้า สืบไปห่วงบุญเจียวพลีชีวิตต้านศัตรู มารดาบุญธรรมออกร่อนเรคิดล้างแค้นให้กับบุตรชายสิ่งเหล่านี้เป็นการกดดันจากพรรคมังกรทองทั้งสิ้น นำเก่งวิเต่าขู่คำรามว่าเวลาชดใช้คุณค่าของพวกท่านมาถึงแล้ว คำแล้วหลุดจากปากกระบี่เหล็กสะบัดกวาดไป ยามจู่โจมด้วยเพลิงอาฆาตไม่มีผู้ใดสามารถต้านรับได้ จบบทที่ สามสิบห้า